ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดี คำขวัญอันเป็นที่ ดื่มด่ำช่ำใจไม่หาย
ใจรถมันไม่ให้หนังเลยต้องยามันเอาห้าพัน
ถึงปีแล้วครับ
ปีแล้วต้องรอย นี่ขึ้นจากไหนน้อยแต่แต่ว่าไม่จ่ายเบียร์ให้มันก็ไม่ให้ตังค์เหนียวล่ามเลย ตึงเหนียวล่ามเราล่ามคืนหนึ่งกิโลไม่จ่ายได้เลย เออแต่มันแก็บมาคืนงารอยอยู่ได้เลย ซึ่งอันนี้ก็มาใกล้เนี่ยวันไม่จ่ายมันรวย มันก็อาบเจ้ากินคำ เอออะไรตึงแก็บปันนี้ไปไม่รอดเลย
ถึงอีกกว่าได้ถึงปูหวามั้งอะ
จึงว่าใกล้ถึงผู้หวามั่งบอกว่าผู้หวาถ้าปีหน้าถ้าจัดปันนี้เหลาอัน โตกแหน่ผู้หวาโตกแหน่ ว่าผู้หวาโตกแหน่ไม่ไม่ไม่ไล่กันโตกหลายออกไปเลย พวกเราร่วนกันแล้วว่าปีหน้าถ้าปันนี้เหลาผู้หวาได้ออกแน่นอนเลยว่าเอ็นดูคนจนจนมั่งกันแก็บจานงารอยปันเนียนไม่ไหว แต่ว่าคนรวยรวยอันก็ไม่มาหนังใกล้เนี่ยลูกเออไม่มาหนังตากน้ำกลาง โอกใจรถแต่ว่าไม่ใจรถมันก็ไม่ให้ตัง มันกลุ่มแม่ก็จัดจ่าก็กันแล้ว เออโก้โก้เก็บมันเก็บเบียร์แต่ว่าไม่จ่ายเบียร์ให้มันจัดจ่ากันแล้วไม่ให้ตัง
ก็มาถึงก็เก็บเลยวันที่ห้านั้น
ครับ
ถึงก่อนเดี๋ยวคนต้นวันที่เซมาเก็บไปแล้วสามร้อยห้าสิบ ถึงอันนี้ก็ป้าว่าป้าหนังตีตรงนี้ถึงพอมาถึงก็ป้าคนอื่นมาหนังเม็ด พอหนังเม็ดแล้วป้ามาถึงป้าว่าเนี่ยป้าก็ป้าเบี้ยมาเร็วแต่วันนั้นไม่ได้ป้ามาแล้ววันที่เซนพอวันนี้ป้าพอถึงทางเรือไปยึดราคาอันใดอันนั้นนั้นติเรือแล้วเนี่ยป้าจัดจ่าป้าเลยจัดจ่าป้าว่าเหี่ยวพลือนะป้าว่าป้าไม่เอาพลือป้ามาใกล้ใกล้อยู่ตุกปีใกล้มึงเสือก็จัดเนาะแต่พอมาจัดซะหลักกลางมานี่เนาะ แต่ถึงนี้เด็กนุ่มไม่ใช่มีคนที่อันนี้ เออถึงกับป้าป้าป้าใกล้อยู่ว่าป้าอาชีพนี้แต่ป้าไม่ได้เคยกังก็เลย ห้าพันกันนี่โอ้ตอนนี้เอาเปลือวะเออคือไม่ค่ายเอาเบี้ยรับไปวะป้าว่ารับเขาเลยกันนั่นกันรู้ไม่ให้แต่มันไม่ให้รับซึ่งไม่เจ็ดมาเก็บก็ไม่ได้ให้สักใบหนึ่งเลย นั่นเลย ซึ่งอาจัดจ่าป้าแบบตั้มป้าเอาเปลือยิบน้ำเลี้ยวก็กันเหล่าเนอะเยอะตั้มตายที่ป้าเลย